ดีครับทุกท่านนะครับไม่มีงานเลี้ยงอะไรที่ไม่มีการเลิกลาก็ขอสรุปนะครับ สั้นๆนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าพวกท่านก็คงคอยไอ้ไฮไลท์ของการประชุมครั้งนี้ก็คือการแจกรางวัลนะครับจากวัดพระปกเกล้าซึ่งเดี๋ยวนี้กลายเป็นเรื่อง ของไอ้สถาบันที่ ทุกคนก็อยากจะ ได้รับนะฮะ ผมขอสั้นๆนะครับ การประชุมวิชาการ สถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ยี่สิบสี่ประจำ ปีสองห้าหกห้าเนี่ยเป็นการนำเสนอเรื่องความท้าทายของความมั่นคงใหม่กับประชาธิปไตย นะฮะการประชุมเริ่มจากการแสดงปาฐกถานะโดย Professor Victor Ramrat จาก University of Victoria แล้วก็ตามด้วยการอภิปรายมุมมองและประสบการณ์จากต่างประเทศโดย Professor จุงคิมจากประเทศเกาหลี <coughs> มิสเตอร์เรโนเมก็ผู้แทนประชาประจำ ยู เอ็น ดี พี Professor Mary Caballero Anthony จากสิงคโปร์และเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำพม่า Monsieur เลเชวี วันรุ่งขึ้นก็เป็นการแสดงปาฐกถานำโดย ดรสุรเกียรติเสถียรไทยนะครับประธาน คณะมนตรีเพื่อสันติภาพและปรองดองแห่งเอเชียเรื่องความท้าทายของ ความท้าทายความมั่นคงใหม่กับประชาธิปไตยก็หัวข้อเรื่องที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ ตามด้วยการนำเสนอจากดรณรงค์ศิริเลิศวรกุลอดีตผู้อำนวยการ ของสวทช นะครับดรกอบศักดิ์ผู้ตระกูลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงเทพ ดร ทิตินันท์ พงศ์สุทธิรัตน์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์และก็ท่านอาจารย์ถวิลวดีเองนะฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้า จากนั้นก็เป็นการแบ่งกลุ่มย่อยๆห้ากลุ่มซึ่งเพิ่งการนำเสนอไปเมื่อกี้นะฮะ ผมสรุปให้ฟังอีกทีก็กลุ่มแรกก็เป็นประชาธิปไตยและความท้าทายของเทคโนโลยี กลุ่มที่สองเป็นประชาธิปไตยกับการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ และกลุ่มที่สามนี่ก็เป็นประชาธิปไตยกับความมั่นคงทางสังคม กลุ่มที่สี่ประชาธิปไตยกับความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม และก็ประชาธิปไตยโลกาภิวัตน์และความ พลิกผันทางเศรษฐกิจนะครับ Professor Victor Ramsey ได้เน้นเรื่อง การ ขาดความสิ่งที่เขาเรียกว่า ความไม่เห็นด้วยอย่างสร้างสรรค์เป็น constructive disagreement นะฮะที่เป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะความท้าทาย ของความมั่นคงในรูปใหม่ ซึ่งมีเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า วิกฤตการณ์สภาพภูมิศาสตร์และความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับเขาก็เน้นเรื่องของ constructive disagreement นะครับว่าเป็นกุญแจดอกสำคัญ หลังจากนั้น ก็เป็นการนำเสนอ นะครับ จาก ของ เป็น panel จากต่างประเทศนะครับ ซึ่ง มีการนำเสนอโดย Professor จุงคิมนะครับซึ่งได้นำเสนอเรื่อง ขีดความสามารถของประเทศต่างๆในการตอบรับความท้าความท้าทายของปัญหาความมั่นคงใหม่ ซึ่ง ก็แตกต่างกันไปนะฮะของแต่ละประเทศแต่ Professor จุงคิมก็ได้เน้นเรื่องของ ประเทศเกาหลีนะครับ Panelist คนที่สองใน อันนี้นะครับ ในเรื่องของ การมุมมองจากต่างประเทศนี่ก็คือมิสเตอร์เมเยอร์ซึ่งเป็นนำเสนอจาก ยู เอ็น ดี พี นะฮะนำเสนอเรื่องความไม่แน่นอน นะฮะของความมั่นคง ในระหว่างเรื่องในระดับระหว่างประเทศ แล้วเขาก็ได้เน้นเรื่องความ มั่นคงทางด้านมนุษย์เรื่อง human security นะครับแล้วก็ พูดถึง human security เนี่ยก็ปัจจัยใหญ่สองอย่างก็คือ freedom from fear และก็ freedom from want คือการปลดปล่อยจากความกลัวและการปลดปล่อยจากความต้องการ นะครับ ต่อมาก็ เป็น ผู้แทนจากประเทศสิงคโปร์ Professor Caballero นะฮะเมรี่ กาบาเยโร แอนโทนี เขาได้ เน้นเรื่องปัญหาการพัฒนาเทคโนโลยี แบบก้าวกระโดดซึ่งมันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับมันก้าวกระโดดซึ่งส่งผลกระทบต่อการต่อประชาชน นะครับรัฐบาลสังคมและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดมีการขยายตัวของ คนระดับล่างมากขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งนำไปสู่ ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ที่มากขึ้นนะครับ สำหรับท่านทูต เลเชเลเชเลเชวีเนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่องของกรณีของประเทศพม่าซึ่งได้ให้ความรู้เราหลายเรื่องเพราะเรา ไม่มีโอกาสได้เรียนลงลงไปลึกอย่างนั้นเพราะท่านเป็นทูตของฝรั่งเศส ประจำประเทศพม่านะครับ พูดจบแล้วไม่รู้จะได้กลับเปล่านะ ก็ได้เน้นเรื่องของ ของการกลับคืนสู่ความมั่นคงรูปเดิมนะครับ คือเป็นเรื่องของรัฐบาลทหารนะฮะเรื่องของการใช้กำลังทหาร เอายึดคืนกลับมา ก็ back to the future นะครับ back to the basic ก็ ไอ้เรื่องของประชาธิปไตย ก็สั้นๆเนี่ยมันก็จบลงอย่างก็ยังไม่สุดยังไม่แบบไม่สวยงามนักนะครับก็เป็นเรื่องซึ่ง ท่านก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่กลับก็ไปเป็นระบบเผด็จการทางทหารซึ่งยังไม่รู้ว่าก็เองท่านเองก็บอกว่ามันก็ไม่ทราบว่ามันจะนานเท่าไหร่เราเองก็ไม่รู้ ต่อมานะครับ ที่ ดร.สุรเกียรติได้นำเสนอนี่ ท่านได้ชี้ให้เห็นปัญหาของการขาดความสัมพันธ์ ระหว่างความมั่นคงรูปใหม่คือคือดูเป็นรูปของ ไซโลมากกว่าที่จะเป็นดูเป็นในรูปของเมทริกซึ่งมีประสานกันนะครับ ทำให้เกิดความท้าทาย ให้เกิดความเรียนรู้นะครับในการที่จะนำมาประกอบกัน ไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้ปรับตัวให้เข้ากับปัญหาความมั่นคงแบบใหม่เนี่ยแล้วก็ได้เสนอปัญหา ใหญ่ๆเจ็ดประการนะครับได้แก่เรื่องที่สังคมผู้สูงอายุ การขยายตัวของชนชั้นกลาง ปัญหาเรื่องอาหารและสุขภาพ เรื่อง นวัตกรรม นะครับ innovation และเรื่องการเปลี่ยนแปลงทาง ภูมิอากาศเรื่อง climate climate change เรื่องโรคระบาด นะครับ pandemic แล้วก็การขยายตัวของเมืองนะคะ จากนั้น ก็มีการ มีเป็น panelist ที่สี่ท่านเข้ามานำเสนอ ก็เริ่มด้วยดร.ถวิลวดีนะครับได้ นำเสนอผลวิจัยเรื่องการท้าทาย ในของความ มั่นคงใหม่ และก็ นำเสนอ ดัชนีตัวชี้วัดต่างๆซึ่งก็มีการนำไปใช้ โดยหลายท่านที่ร่วมอยู่ใน แผนนี้นะครับ ดร.กอบศักดิ์ ชัดมากเลยได้ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เรามีโรคร้ายนะฮะโรคร้ายก็คล้ายๆเหมือนโรคมะเร็งอะนะครับ ซึ่งเกิดจากการพัฒนาที่ผิดทางท่าน ย้ำหลายครั้งมากนะฮะเป็นการพัฒนาที่ผิดทาง คือเป็นการพัฒนาจากบนสู่ล่าง แล้วก็ ทำการซึ่งการแก้ไขเนี่ยมันจะต้องเป็นจากล่างขึ้นบน โดยการสร้างเสริมสร้างฐานล่างให้เข้มแข็งขึ้นนะครับ โดยเป็นวิธีการที่จะทำก็คือการกระจายอำนาจ อย่างแท้จริง จากระดับตำบล เพราะฉะนั้นงานที่ทางสถาบันพระปกเกล้าทำอยู่โดยเน้นเรื่องไอ้รางวัลต่างอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าเป้าเลยนะครับว่าอันเนี้ยคือเป็นหนทางรอด ในแง่ของดร.ศดร.กอบศักดิ์นะครับ ดร.ณรงค์นี่ก็ได้ปัญหาเน้นพูดปัญหาเรื่อง food waste นะครับเรื่องรัฐบาลเรื่องของปัญหาแก๊สเรือนกระจกนะฮะและการนำเข้ายาและเวชภัณฑ์จากต่างประเทศซึ่งมหาศาลเลยนะครับ ก็รัฐบาลก็จะแก้ไขได้ก็โดยการพัฒนาโครงสร้างทางเทคโนโลยี และ สนับสนุนในเรื่องของ innovation นะครับเป็นการ innovation ก็คือการเอาผลวิจัยเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ อาจารย์ทิตินันนี่ก็เสนอเรื่องความมั่นความซ้ำซ้อน ระหว่าง ความมั่นคงแบบเดิม และ ความมั่นคงปัญหาความมั่นคงแบบใหม่นะครับ ซึ่งปัญหาความมั่นคงแบบใหม่เนี่ยมันก็ก้าวข้ามไปสู่ปัญหาระหว่างประเทศ นะครับ ปัญหาเรื่อง คอนฟ lict ของ กรณีพิพาท รัสเซียกับยูกับยูเครนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท่านก็ยกตัวอย่างให้นะครับ และก็ทำให้เกิดการแบ่งขั้วซึ่งค่อนข้างชัดเจนระหว่าง ประชาธิปไตย และระบบเผด็จการ นะครับ และท่านก็สรุปว่าไอ้ความมั่นคงใหม่รูปใหม่ที่พูดถึงเนี่ย มันก็คือ ความมั่นคง ในแบบ ที่เราเรียกว่าใหม่ใหม่มากกว่า มันไม่มีแบบเก่าหรือแบบใหม่มันจะเป็นใหม่ๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจารย์ทิตินันได้เน้นไว้ ก็ตอบอันนี้แหละครับที่เราได้พูดคุยกันนี่ผมก็จะ ก็ได้ขอ อนุญาต จบแค่นี้นะฮะเพราะว่าผลการประชุมเมื่อกี้ไอ้ห้ากลุ่มนี่ ท่านทุกท่านก็ได้รับฟังไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขอบพระคุณมากครับ
สถาบันพระปกเกล้าเป็นสีสง่า มุ่งพัฒนาเพื่อกูลประชาธิปไตย เพื่อสร้างสรรค์ให้การปกครองของไทย ยั่งยืนยาวไกลสันติสุขสถาพร สถาบันพระปกเกล้าวิเคราะห์ทุกด้าน เชื่อมประสานสร้างความเข้าใจให้ทุกองค์กร อบรมวิจัยในทุกขั้นตอน จัดการสอนอย่างมีระบบทางวิชาการ ประชาธิปไตยต้องรุ่งเรืองวัฒนา อันมีราชาทรงเป็นประมุขอภิบาล ให้ไทยร่มเย็นเป็นปึกแผ่นยั่งยืนนาน คือปณิธานคืออุดมการณ์คือความมุ่งหวัง สถาบันพระปกเกล้าหล่อหลอม